การถูกขัดจังหวะมันแย่ยังไง ก็งานไม่เสร็จอะดี แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันแย่กว่านั้นนะคะ มันเปลืองพลังสมองมาก แล้วระยะยาวคุณจะสร้างนิสัยให้ตัวเองเป็นคนที่ไม่โฟกัส ค่ะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุด มนุษย์เราเนี่ยถูกขับเคลื่อนให้ทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่าง ด้วยอารมณ์เป็นส่วนใหญ่นะคะมันทำให้เราวุ่นวาย แล้วก็ขัดจังหวะตัวเองตลอดเวลา หนึ่งงานไม่เสร็จต้องอยู่ทำค่ำๆมืดๆ คือคุณเรียกหา work-life balance แต่จริงๆ มันคือตัวคุณเองหรือเปล่าที่จัดการเวลาและจัดการโฟกัสของตัวเองไม่ได้ อันที่สองคือมันเปลืองพลังสมองมาก จนคุณเหนื่อยและเครียดมากเกินความจำเป็น คือสิ้นวันเราก็จะแบบ3คือระยะยาวเรากำลังสร้างนิสัยที่ไม่ดีให้กับตัวเอง เราจะกลายเป็นคนที่โฟกัสไม่ได้ กลายเป็นคนที่ติดนิสัยใจฟุ้งซ่านนะเนาะชินกับการที่ใจลอยไปทางโน้นทางนี้ที แต่เราฝึกใหม่ได้แน่นอน ใช่ ขั้นตอนที่ 1 เลยคุณต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่ขัดจังหวะคุณ คุณมักจะเสียเวลาไปกับเรื่องอะไร อย่างนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้นะมาถึงตอนเช้าจดเลย 3-5 อย่างที่คุณอยากจะทำให้เสร็จในวันนี้ที่เป็นสิ่งที่สำคัญของคุณคืออะไร แต่ละชั่วโมงจดไปเลยนะว่าคุณได้ทำสิ่งที่อยู่ใน list นั้นกี่นาที แล้วคุณจะเห็นว่ากี่นาทีที่คุณแวบไปทำอย่างอื่น บางทีเรานึกว่าไปเข้าห้องน้ำแค่ 5 นาที แต่ว่าทางกลับเราก็แบบแวะตู้เย็น แล้วก็เอาชงกาแฟสักนิดนึงเสร็จแล้วกินขนมทั้งชิ้นเอาผ่านไปแล้ว 20 นาที 30 นาที หรือสิ่งที่พวกเราหลายคนพอรู้นะคะ ก็คือ การใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมบางคนตอบอีเมลแทบทั้งวันเลย บางคนแบบปิ้งปิ้งขึ้นมาก็จะต้องเข้าตอบตอนนั้น บางทีเราบอกว่าเป็นงานนะเราเข้าไปในไลน์กลุ่มนึกว่าจะคุยกับทีมงานเรา แต่สุดท้ายไปคุยอยู่ในแชทกลุ่มอื่นนะเนาะ แล้วก็เฮ้ยมันก็มีข่าวดาราติดโควิดขึ้นมา เฮ้ยต้องเช็คหน่อยว่าเป็นใคร แล้วสมัยนี้โซเชียลทุกแพลตฟอร์มเขาขายของไง พอเราดูอยู่ปุ๊บก็จะเด้งขึ้นมา แหมเขาก็ทำได้น่าสนใจแล้วก็เช็คซะหน่อย เผลอๆก็สุดท้ายไปซื้อของซะละนะคะ ลองเดาสิคะว่าวันนี้คุณใช้เวลากับแอปอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เช็คเลยเช็คเลยถ้าเป็น iPhone นะไปที่ settings นะคะ แล้วก็ไปที่ screen time ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ settings หรือการตั้งค่าเหมือนกัน แล้วก็ไปที่ digital well-being ดูให้เห็นเลยค่ะว่าแอปไหนบ้างที่คุณหมดเปลืองเวลาไปกับมันในแต่ละวัน บางทีดูโดยรวมคุณอาจจะบอกโอ้ก็ธรรมดาชั่วโมงหนึ่ง Facebook แต่จริงๆชั่วโมงหนึ่ง7วันเนี่ย7ชั่วโมงนะคะ เอาไปเรียนออนไลน์ได้ Certificate หรือบางทีได้ปริญญาเลยนะ และที่แย่กว่านั้นคืออะไรรู้ไหมไอ้1ชั่วโมงเนี่ยคุณได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครั้งละ 1 นาทีมั่ง 2 นาทีมั่ง คุณอาจจะหยิบขึ้นมา 10 ครั้ง 20 ครั้ง 30 ครั้ง นั่นคือจำนวนครั้งที่คุณถูกขัดจังหวะเขามีงานวิจัยนะว่าพวกเราเนี่ยโดยเฉลี่ยถูกขัดจังหวะครั้งหนึ่งเนี่ยกว่าที่จะกลับไปได้ใช้เวลาตั้ง 23 นาทีนะกว่าที่เราจะอินกับสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งอะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ต้องปรับวิธีการทำงานหรือปรับสิ่งแวดล้อมเนาะเอาโทรศัพท์ไปวางไกลๆ เอาไปวางอีกโต๊ะหนึ่งอย่าวางโต๊ะที่เราทำงาน หรือว่ากำหนดเวลาไปเลยว่าฉันจะตอบอีเมลวันละ 3 ครั้งเช้ากลางวันเย็นนะคะ แล้วก็ทำตามนั้นไม่ตอบพร่ำเพรื่อ ไม่ใช้โซเชียลพร่ำเพรื่อ เอ๊เคยโค้ชน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าถ้าอีเมลมาเนี่ยเขาจะต้องตอบตลอดเวลาโดยเฉพาะอีเมลที่มาจากผู้ใหญ่ แล้วนั่งโค้ชไปโค้ชมาเขาถึงเริ่มเห็นว่าจริง ๆ แล้วเขาคิดไปเองเอาไม่จริงเหรอบางทีคุณว่าหัวหน้าคุณส่งอีเมลมาตอน 5 ทุ่มเพราะอะไร เพราะเขากลัวลืม หรือวันเสาร์อาทิตย์เพราะเขาเพิ่งนึกได้ไงเขาอาจจะไม่ได้มีความคาดหวังให้คุณต้องตอบตอนนั้นทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีข้อตกลงในทีมก็ได้ว่าคุณจะอ่าน แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นความเร่งด่วน คุณก็ไปตอบวันจันทร์ แบบนี้ได้คุยกันได้ มันสมเหตุสมผลนะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุด แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยนะ มนุษย์เราเนี่ยถูกขับเคลื่อนให้ทำหรือไม่ทำอะไรบางอย่าง ด้วยอารมณ์เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณกลับมาดูความรู้สึกของคุณ moment ที่คุณถูกขัดจังหวะว่ามันมีความรู้สึกอะไรที่กำลังอยู่ในตัวเรา แล้วมันบงการการกระทำของเรา เราได้ไหลไปตาม pattern อัตโนมัติอะไรบางอย่าง เช่น พอเราคิดงานไม่ออก เราก็รู้สึกว่าตัน พอตันปุ๊บเราก็อยากจะอ่านข่าว เราก็อยากจะเช็คโซเชียล หรือบางคนพอเกิดความรู้สึกเบื่อจะต้องมาแบบดู IG Shopping หรือบางคนแบบคิดงานไม่ออกอาจจะเดินไปหาของกินทำให้เราวุ่นวาย แล้วก็ขัดจังหวะตัวเองตลอดเวลา บางคนจะนั่งทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามันยากมาก ก็จะต้องเสียเวลาไปกับการเตรียมตัวเนาะต้องจัดโต๊ะเช็ดโต๊ะหน่อย เอ๊ะมันจะต้องแบบเอาพัดลมมาวางมุมนี้องศานี้อะไรอย่างเงี้ยนะวุ่นวายไปหมดเลยเผลอๆสุดท้ายไปเฮ้ยจ่ายบิลให้ครบก่อนเดี๋ยวไม่ครบแล้วเดี๋ยวขาดสมาธิปรากฏว่าเสียเวลาไปกับการเตรียมตัว มันเกิดจากความกลัวว่างานมันยาก กลัวถูกขัดจังหวะ แต่การเตรียมตัวนั้นขัดจังหวะเขาเอง ถ้าคุณไม่เห็นว่าความรู้สึกหรืออารมณ์อะไรที่มันผลักดันให้คุณขัดจังหวะตัวเอง หรือยอมถูกขัดจังหวะ คุณก็จะถูกมันบงการ แล้วคุณจะไหลไปตาม pattern อัตโนมัตินั้นอยู่ร่ำไป แต่เมื่อคุณเห็นแล้วอะค่ะ เมื่อความรู้สึกนั้นมาเยี่ยมก็แค่เห็นมัน แล้วเมื่อเห็นมันเนี่ยมันได้แยกออกจากคุณนะ เป็นสิ่งที่คุณนั่งมองมันได้ แล้วคุณก็จะบอกตัวเองว่าตอนนี้เบื่อนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทำตรงนี้ให้เสร็จ โอ๊ยเหนื่อยแล้วแต่ว่าอีกนิดนึงนะไม่เป็นไร เราฝึกฝืนนะคะ เราฝึกทำงานโดยที่ยังมีความรู้สึกแย่ๆบางอย่างได้ อันนี้จริงๆเป็นส่วนหนึ่งของความอึดนะที่เขาเรียกว่า grit หรือว่าเรียกว่า tenacity นะ เป็น factor ที่สำคัญเลยที่ทำให้คนก้าวข้ามอุปสรรค หรือใช้ชีวิตที่ปกติแล้วก็เติบโตได้